สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของเซตนะครับว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยแนะนำว่าเราควรจะตีแบ่งโซนราคาให้ได้ก่อนนะครับ การแบ่งโซนราคามันมีความสำคัญอย่างไร มันจะรู้ว่า range แต่ละ range เนี่ยเราจะเล่นเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ เรามาตีกันทิ้งไว้นะครับ ตีจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุด แล้วก็จุดที่มีแท่งเทียนอยู่บริเวณนั้นเยอะๆนะครับ เลนประมาณนี้นะ เราจะได้อยู่กรอบประมาณนี้ กรอบในการเล่นคร่าวๆนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ พอเราได้กรอบในการเล่นคร่าวๆเนี่ย ทิศทางแรกที่ใช้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ากรอบตอนนี้เส้นสองร้อยวันเนี่ย มายืนนะครับ เส้นสองร้อยวันเนี่ย มายืนถึงจุดเดียวกับรอบนี้ละนะครับ แสดงว่าอะไร การที่เส้นสองร้อยวันกลับมายืนใกล้ๆกับเส้นแนว support สำคัญก็คือเซ็ตไม่ควรต่ำกว่าโซน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ ต้องบอกแบบนั้น ตอนนี้เซ็ตยังอยู่ในช่วงเลือกโซนราคา สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือ เส้นมันเริ่มบีบเข้าหากันหมด ตรงเนี้ยมันเหมือนว่าหุ้นที่เล่นเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันเป็น selective buy เป็นรายตัว ไม่ได้เล่นกระจายหลายๆตัวละ เราสังเกตนะครับ เวลาเส้นมันฉีกออก แล้วมันผ่านกันแบบเนี้ย นี่เส้น เส้นหนึ่ง เส้นสอง เส้นสามเนี่ย แบบเนี้ยมันไปง่าย แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เส้นมันเริ่มเรียงตัวไปตรงเนี้ย มันกำลังจะเลือกทางเล่นครับ ถ้าลงหลุดไม่สวยเลยนะครับ หลุดจะไม่สวยเลย กลับกัน พอมันยังไม่หลุด ถ้าเรามีของอยู่ต้องถือก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าพอลงมาตรงนี้ใจสั่นไม่กล้าทำอะไรละ หรือว่าจะซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มเลนส์ประมาณนี้ ถ้าเราเสี่ยงซื้อจริงๆ อ่า เป็นทยอยสะสมแล้วกัน เป็นทยอยสะสมไม่ต้องรีบสะสมมากสำหรับในตัวของเซตนะครับ ภาพรวมของเซตก็ถ้าให้ดีเนี่ย ณ ตอนนี้มันกำลังจะเลือกทาง เส้น moving มันบีบเข้าหากันตรงนี้ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากมาก ถ้าการตัดสินใจยาก ถ้าเรายังไม่มั่นใจกับตลาด ให้รอดูนะครับ ให้รอดูตลาดไม่ต้องรีบเล่น เพราะว่ามันยังไม่ให้คำตอบเราอะว่าทิศทางตัวไหนเป็นทิศทางที่แท้จริง แต่เทรนหลักๆนะตอนนี้คือพักเทรนเป็นโซนพักพักฐาน เพราะว่าแท่งเทียนมันต่ำกว่าเส้นแบ่งโซน การต่ำกว่าเส้นแบ่งโซนมันก็เหมือนว่ามันเริ่มดูไม่ค่อยดีใน time frame day ตอนนี้เราลองไปดูใน time frame ใหญ่ว่าโอกาสจะหลุดลงไปข้างล่างมีไหมเออให้คลิกไว้นิดนึงละกัน ถ้า วันที่มันลงมาจริงๆนะครับ วันที่มันลงมาจริงๆ ให้ดูประกอบมากกว่านั้นคือให้ดู อาร์ เอส ไอ ถ้าวันวันไหนก็แล้วแต่ ถ้าเผื่อมันเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆ เซ็ตมีการปรับตัวลงมาบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย และ อาร์ เอส ไอ หลุด สามสิบ ไม่ต้องรีบ buy ครับ ปล่อยให้มันไหลก่อนเลยนะครับ ปล่อยให้มันไหลก่อนเลย โอกาสที่จะลงไปตรงนั้นมันมีนะครับ ไม่ต้องรีบ buy เน้นว่าถ้าเผื่อมันลงมาตรงโซน หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว อาร์ เอส ไอ หลุด กลับกันถ้าเผื่อมันลงมาบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ เอส ไอ ยังลอยตัวอยู่ประมาณเนี้ยซื้อเข้าครับ มันก็จะแกว่งอยู่ใน range ประมาณนี้ยังไม่กดลงแรงนะครับ ให้ดูแบบนี้ประกอบเอาละกัน ตอนนี้เรามาลองมาดูว่ากรอบที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ย สัญญาณมันเสียจริงไหมอืมอ่า ตอนนี้เมื่อกี้เรามาดูใน week แสดงว่าเซตรอบนี้ก็ยังไม่ใช่ขาลง ในภาพใหญ่ของ week เส้นแบ่งโซนยังอยู่โซนบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แสดงว่าถ้านะครับตัวของ set Index เองเนี่ยภายในอาทิตย์หน้าหรือภายในเดือนนี้ไม่สามารถขึ้นไปปิดโซนบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้ เซ็ตก็จะเล่นซึมตรงนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะบีบ upside ลงมานะครับ แคบๆ ณ ตอนนี้ก็คือถ้าเผื่อหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะมีแนว support อยู่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ range จะอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าตั้งแต่มันมีการแบ่งโซนขึ้นมาเนี่ย มันทะลุเส้น uptrend ขึ้นมาเนี่ย ก็ขึ้นมาเรื่อยเลย จนมาถึงปัจจุบันมันก็แกว่งพักตัวลงมานะครับ การที่แกว่งพักตัวเนี่ย เราจะมองว่ามันจะขึ้นต่อแรงๆ มันยังไม่เกิดภาพนั้น อย่างน้อยนะครับ เราต้องเห็นในภาพ week บอกเลยเรา ในภาพ week บอกเราว่าต้องเห็นการปิดโซนเกิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ขึ้นไป ซึ่งถามว่ามันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะ ตอนนี้มันเหมือนเราเห็นใน time frame day แล้วเนี่ย ว่ามันกำลังจะเลือกทาง มันยังไม่ได้บอกว่ามันอยากจะไปทิศทางไหน ถ้าตรงนี้เรามีของอยู่ ก็มีของอยู่แล้วก็เพลาๆมือนิดนึง รอดูว่ามันยืนได้จริงไหม มันยืนได้จริงเนี่ย ซื้อแพงหน่อย แต่ว่ามันไปได้ มันจะคุ้มกว่านะครับ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของ set ห้าสิบ ซีรีส์ U กันบ้าง ซีรีส์ U เนี่ยจะหมดอายุในเดือนหน้านะครับ จะหมดอายุในเดือนกันยา กรอบใน U เนี่ย ต้องบอกแบบนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์ท้ายตลาด กรอบใน U ไม่น่าเกลียดเลย ลงมา support ถึงจุดที่ที่มองไว้ด้วย คือที่ผมส่งคลิปให้ในตอนเช้า อาทิตย์หน้าต้องบอกแบบนี้นะครับ อาจจะทำคลิปได้ไม่ไม่ไม่ได้ช่วงเช้าละ ผมต้องเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศละ ก็อาจจะมาทำอัปเดตให้ช่วงกลางคืนหรือช่วงมืดๆแทนละกัน ก็ upside ตรงนี้ในกรอบ time frame day เนี่ยไม่ไกลมาก คือเราจะเห็นได้ว่า กรอบเส้นระยะสั้นเนี่ยอยู่ เก้าร้อยสิบ แล้วก็เส้นระยะกลางอยู่ที่ เก้าร้อยสิบหก แสดงว่า ตรงนี้มันเลือกทางหมดเลยนะ คือเราจะ bet ว่าเฮ้ยขึ้นมาตรงนี้เราต้อง sell สิ ลงมาตรงนี้เราต้อง buy สิ มันบีบแคบครับ มันจะทำให้พอมันบีบแคบปุ๊บ เราจะเล่นแล้วโอกาสผิดพลาดสูง ผมแนะนำว่าช่วงอาทิตย์หน้า รอให้เขาเลือกทางให้ชัดเจนก่อน แล้วเราค่อยเข้าเทรดก็ได้ ถ้ายังอยากเล่นในหน้าเก็งกำไร โอเค ตรงนั้นผมส่งให้ได้อยู่แล้ว ตัวนี้กรณียืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย เท่าที่ครับ เก้าร้อยสิบเก้า ได้ กรอบในการเล่น แล้วถ้าเผื่อมันเกิด Golden Cross ด้วย อันนี้คือเป้าในการ rebound เลยนะ เก้าร้อยสี่สิบ นะครับ เก้าร้อยสี่สิบ เลยคือเป้าในการ rebound เอาง่ายๆขึ้นมา range ตรงเนี้ยจะเป็นกรอบต้านในการ rebound เลย กลับกันถ้าลงมารอบนี้ไม่ควรทำ low แล้วนะ ไม่ควรทำ low ต่ำกว่าจุดบริเวณนี้แล้ว ถ้าทำ low ต่ำกว่าจุดบริเวณนี้ แนวโน้มมันเล่นลงต่อ พอใน time frame day เนี่ยเราเห็นเลยว่าโซนนี้มันโล่ง สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้คือไปหาเป้าก่อนครับ ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น เราได้รู้ว่ามันลงได้ถึงประมาณไหน อ่า เราก็ไปตีเส้นทิ้งไว้ครับ ว่า range ในการเล่นจะลงได้ถึงประมาณไหน เห็นไหมครับ ใกล้เคียงกับที่เมื่อกี้เราขีดทิ้งไว้เลย จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าลงมาก็ range ประมาณสัก แปดร้อยหกสิบ กว่าๆ แปดร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าโซนนี้ก็ได้ครับ เนี่ยโซนอยู่ประมาณเนี้ยตามเส้น เพราะว่าตรงนี้มันมีแท่งเทียนตรงนี้เป็นแท่งที่ volume เข้าเยอะสุด เราอาจจะใช้ range ตรงนี้ในการกำหนดภาพกรณีมันยืนเหนือโซน เก้าร้อย ไม่ได้ อาจจะมาย่ำย่ำโซนประมาณสัก แปดร้อยแปดสิบ นะครับ โซนย่ำอยู่ในโซนประมาณนั้น อ่า อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับตัวเซ็ตมีอะไรก็ทักมาคุยกันได้ สวัสดีครับ